สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำขิงดื่มนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆอย่างนี้เนาะ น้ำขิงนี่เป็นอีกเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะคะ ช่วยให้แบบเรากระชุ่มกระชวยนะคะ แล้วก็สรรพคุณเขาเยอะแยะเลยค่ะ เข้าไปดูในพี่กูนะคะ แต่ว่าทางภาคเหนือเราเนี่ย เวลาเรามีงานศพเนาะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรงานเขาจะไปช่วยกันกลางคืน เขาจะต้มน้ำขิงเลี้ยงแขกนะคะ เพราะว่าทางป้าส้มคนพะเยาเนาะ อากาศเย็นๆนี่กลางคืนมาเขาก็จะเลี้ยงพวกชากาแฟแล้วก็น้ำขิงนะคะ น้ำขิงนี่มีประโยชน์มาก แต่ก็มีข้อเสียนะคะ ข้อห้ามก็คือคนที่เป็นเบาหวาน แล้วก็ความดันโลหิตสูง ไม่ควรดื่มค่ะนะคะ เพราะว่าไม่ให้ผลดี ให้เกิดแต่ผลเสียอย่างเดียวนะคะ วิธีทำน้ำขิงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่ขิงแก่นะคะ อันนี้ป้าส้มจะทำน้ำต้มน้ำขิง 1 ลิตรนะคะ ใช้ขิงประมาณ 2 แง่งใหญ่ค่ะ ขิงแก่ เอาที่ขิงแก่ใหม่ๆสวยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไม่ปอกนะคะ จะใช้วิธีขูดเปลือกเอาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงจะดีมากนะคะ แต่บ้านป้าส้มไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวได้ค่ะ แล้วก็น้ำ1 ลิตรนะคะ ป้าเอาน้ำให้หน่อยป่ะ เราจะต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ ให้หม้อร้อน1 ลิตรค่ะ แล้วจะมาทำการปอกขิงนะคะ ตอนนี้ป้าส้มก็ทำความสะอาดขิงเสร็จแล้วนะคะ จะไม่ได้ปอกออกหมดค่ะ เราจะขูดแค่เปลือกมันตรงนี้ข้างนอกออกนะคะ เพราะว่าคุณค่าทางอาหาร แล้วก็กลิ่นน้ำหอมระเหยเขาอยู่ตรงเปลือกเยอะนะคะ เสร็จแล้วป้าส้มก็จะเอาไปบุบค่ะ บุบให้แตกนะคะ เพื่อจะให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกค่ะ เราถึงจะไปต้มนะคะ นี่ป้าส้มก็ห่อด้วยผ้าขาวบางนะคะ บุบเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำการต้มนะคะ บุบแค่ให้พอแตกค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขิงแก่ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูขิงแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ บุบให้ได้อย่างนี้ โอ้โห มือป้าส้มก็แห้งนะคะ ตอนนี้ป้าส้มตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะคะเพื่อนๆ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็จะทำการใส่ขิงที่เราบุบเนี่ยลงไปค่ะ นะคะ น้ำประมาณ1ลิตรค่ะ แล้วก็ ป้าส้มจะทำการต้มไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ให้น้ำสมุนไพรเขาออกให้น้ำหอมระเหยของ ขิงออกมาค่ะ อันนี้ต้มมาได้ 20 นาทีแล้วนะคะ ป้าส้มก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะเพื่อนๆน้ำตาลทราย1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็พอน้ำตาลเดี๋ยวจะคนให้น้ำตาลละลาย เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายแล้วก็จะไปกรองน้ำขิง นะคะ นี่ก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ หอมแล้วค่ะ หอมมาก น้ำขิงแก้โควิดนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากรองนะคะ โอเค กรองแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้ายกอันนี้ออกด้วย
เออมาแล้ว
จะเอาหม้อมันกลับขึ้นมา เดี๋ยวเอาหม้อมันกลับขึ้นมา
โอเค พอนะ
ช่วงนี้อากาศหนาวๆนะคะ แก้ไข้หวัด แก้เจ็บคอนะคะ แล้วก็รักษา บำรุงร่างกายนะคะ สรรพคุณเขาเยอะนะคะ ป้าส้มก็พูดไม่ถูก เดี๋ยวจะพูดผิดอีกนะคะ เข้าไปดูในสรรพคุณของสมุนไพรดูนะคะ แต่ว่าป้าส้มทานมานานแล้วค่ะ ถ้าเข้าหน้าหนาวอย่างเงี้ย ทางภาคเหนือเราจะมี ขิงแก่เยอะออกมานะคะ อากาศหนาวๆเราก็จะต้มน้ำขิงแล้วก็ดื่มกันตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อากาศหนาวๆช่วงนี้นะคะ ทำน้ำชาน้ำขิงอุ่นๆ ร้อนๆ กินตอนเช้าค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะเนาะ แต่แนะนำอีกครั้งนะคะ คนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูง จะเป็นพิษนะคะ ดื่มไม่ได้ค่ะ ไม่ให้ประโยชน์นะคะ ให้โทษอย่างเดียวนะคะ แต่คนที่ไม่เป็นโรคเหล่านี้ก็คือจัดการได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อุ๊ยใครนะอยู่ข้างล่างอะชูก้า <laughs> ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ